กลิ่นอายเลือกตั้งสสชลบุรีเริ่มดุเดือด ทั้งที่กลุ่มบ้านใหญ่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ว่าจะไปอยู่พรรคเพื่อไทย อย่างไรก็ตามแนวทางลึกได้มีการวางตัวผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งทั้ง สิบ เขตเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งทำโพลสำรวจความนิยม ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง คาดว่าเร็วๆนี้หากเคลียร์ปัญหาได้ลงตัว ทางด้านรัฐมนตรีเฮ้ง นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน คาดว่าจะวางตัวผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งชัดเจน ทั้ง สิบ เขตเลือกตั้ง ในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติ และพร้อมจะเดินไปกับลุงตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่สำคัญยังเป็นกำลังหลักในพื้นที่ภาคตะวันออก ที่จะต้องผลักดันสสในพื้นที่ภาคตะวันออกให้มากที่สุด รวมทั้งเป้าหมายที่จังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นฐานกำลังให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยคาดหวังว่าจะเป็นแกนนำรวบรวมสสของพรรครวมไทยสร้างชาติให้มากที่สุด เพื่อให้ได้เสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาล ส่วนพรรคพลังประชารัฐที่ผ่านมาได้มีการปิดตัวเงียบว่าใครจะเป็นแกนนำในการจัดสรรและหาตัวผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสส ในพื้นที่ชลบุรี ในที่สุดลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ตัดสินใจให้สสต้นนายสรวุฒิเนื่องจำนงอดีตสสชลบุรีสามสมัยติดต่อกันเป็นผู้ประสานงานและวางตัวผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่ชลบุรีและภาคตะวันออก แต่ยังอุบไตรอการเคาะตัวผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง หากวิเคราะห์ตามกระแสเขตเลือกตั้งที่หนึ่งพื้นที่หลักเทศบาลเมืองแสนสุขเทศบาลเมืองอ่างศิลาเทศบาลตำบลเสม็ดพรรคเพื่อไทยจะส่งนางสาวสุภีพันธ์หอมหวนหรือสจแอสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีเขตอำเภอเมืองชลบุรีลูกสาวสุดที่รักของนายภาสกรหอมหวนหรือสทเหี่ยวอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแสนสุขคนสนิทกำนันเปาะลงสมัครรับเลือกตั้งทางด้านพรรครวมไทยสร้างชาติรัฐมนตรีเฮ้งนายสุชาติชมกลิ่นจะลงกรำศึกครั้งนี้ด้วยตนเองเพื่อประกาศศักดาใครดีใครอยู่บนถนนสายการเมืองชลบุรีพร้อมทั้งสร้างความฮึกเหิมให้กับบรรดาผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสส ในพื้นที่ชลบุรีทั้งสิบเขตเลือกตั้งอีกด้วย โดยพรรคพลังประชารัฐจะส่งนายสรัญชาศรีชนวัฒนาอดีตเลขาธิการสภาทนายความและทีมงานด้านกฎหมายของนายสรวุฒิเนื่องจำนงซึ่งได้ลงสนามเลือกตั้งสส ในพื้นที่เขตหนึ่งมาแล้ว หลายครั้งหลายครา คะแนนดีไม่มีตก คาดว่าเมื่อสวมเสื้อพรรคพลังประชารัฐแล้ว จะต้องมีคะแนนตุนอย่างน้อย หนึ่งหมื่น แต้ม ทำให้บรรดาคอการเมืองจะต้องลุ้นว่าสนามนี้ใครแน่กว่ากัน นอกจากนี้พรรคก้าวไกลส่งนายวรส สิริรักษ์ คนหนุ่มไฟแรงลงสมัครรับเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่สอง พื้นที่หลักเทศบาลเมืองบ้านสวน เทศบาลตำบลนาป่า เทศบาลเมืองชลบุรี พรรคเพื่อไทยจะส่งนายกเอก นายฉัตรชัยอั้งลิ้ม อดีตนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวน เด็กในคาถาของอดีตสสมานิตภาวสุด ลงสมัครรับเลือกตั้งค่อนข้างแน่นอน พร้อมทั้งสั่งให้บรรดาหัวคะแนน ลงพื้นที่สร้างฐานเสียงเรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมออกลุยศึกเลือกตั้ง หลังมีการประกาศตัวอย่างเป็นทางการ ทางด้านพรรครวมไทยสร้างชาติจะส่งนายกอุ้ยหรือนายอุกฤษตันสวัสดิ์อดีตนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีและอดีตสสชลบุรีลงสนามอีกครั้งหนึ่ง ต้องยอมรับว่านายกอุ้ยเล่นการเมืองมาหลายสมัยย่อมมีฐานคะแนนเสียงเดิมอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ถือว่าเป็นคู่ปรับคนสำคัญของนายฉัตรชัยหรือนายกเอก นอกจากนี้ร้อยเอกจองชายวงไสทอง สสชลบุรี ลูกชายกำนันบัก นายกำพลวงไสทอง ผู้มีบารมีทางการเมืองในพื้นที่บางทรายและใกล้เคียง ได้มีการประกาศตัวว่าจะลงสมัครสสในเขตสองพรรคพลังประชารัฐด้วยเช่นกัน งานนี้ไม่ธรรมดาศึกสามเศร้าระเบิดขึ้นแน่นอน งานนี้ใครดีใครอยู่ ส่วนคนอกหักต้องพับเสื่อทางการเมือง นอกจากนี้ยังมีผู้ประกาศลงสมัครรับเลือกตั้งเขตสองอย่างเป็นทางการ คือนายณพลหรือนายสัมภาษณ์บริบูรณ์ ว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคเสรีรวมไทย โดยมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยลงพื้นที่เปิดตัวด้วยตนเอง พร้อมทั้งคาดหวังว่าจะเป็นหัวหอกให้กับพรรคเสรีรวมไทยอีกด้วย ส่วนพรรคก้าวไกลยังไม่ได้มีการเคาะตัวผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่สาม พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่อำเภอพานทอง และอำเภอเมืองชลบุรี รวมทั้งอำเภอบ้านบึงบางส่วน พรรคเพื่อไทยเตรียมส่งเรือโทธนวัฒน์ภาวสุด ขณะนี้ช่วยงานสำนักงานรองนายกรัฐมนตรี สังกัดกระทรวงกลาโหม ลูกชายอดีตสสมานิตภาวสุด ลงกรำศึกการเมืองครั้งแรกในชีวิต โดยสสมานิตพร้อมที่จะประคับประคองให้ถึงฝั่งเพื่อเข้าสู่สภาหินอ่อน ทางด้านพรรครวมไทยสร้างชาติจะส่งสจตีหรือนายสุรพงษ์นำชัยรุจิพงศ์สมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีและได้ลงพื้นที่เชื่อมความสัมพันธ์ผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องที่อยู่เสมอโดยมีฐานกำลังสำคัญคือผู้นำอบต.ในพื้นที่พันทองถือว่ามีฐานที่มั่นแข็งแกร่งพอสมควร พรรคพลังประชารัฐจะส่งน้องเบลนายเพิ่มพงษ์วงไสทองน้องชายของร้อยเอกจองชัยร่วมทำศึกเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยโดยหวังฐานคะแนนเสียงของร้อยเอกจองชัยในพื้นที่อำเภอพานทองสมัยหาเสียงเมื่อการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมา สนามนี้จะเป็นการฟัดกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรครวมไทยสร้างชาติมากกว่า นอกจากนี้ยังมีผู้ประกาศตัวว่าจะลงสมัครสสอีกคนหนึ่งคือนายสรายุทธวงแสงทองจากพรรคภูมิใจไทยและได้ลงพื้นที่หาเสียงไปนานแล้วกว่าสามเดือนและลงเล่นการเมืองมานานทั้งสจและผู้สมัครสสถือว่ามีฐานคะแนนส่วนหนึ่ง ส่วนพรรคก้าวไกลจะส่งนายชวานพลเมืองดีคนหนุ่มไฟแรงลงสมัครรับเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่สี่พื้นที่ส่วนใหญ่อำเภอพนัสนิคมอำเภอเกาะจันทร์พรรคเพื่อไทยส่งสจนันท์หรือนายอนันต์ปรีดาสุทธิจิตสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีเขตอำเภอเกาะจันทร์ซึ่งได้ลงพื้นที่หาเสียงมายาวนานหลายเดือนฐานคะแนนเด่นคือพื้นที่อำเภอเกาะจันทร์ส่วนพื้นที่พนัสนิคมต้องลุ้น พรรครวมไทยสร้างชาติส่งนายรณเทพอนุวัฒน์สสชลบุรีลงพื้นที่เดิมและเดินคู่หาเสียงมาพร้อมกับสจนันท์มาตลอดเช่นกัน ส่วนพรรคพลังประชารัฐส่งนายประมวลเอ็มเปียอดีตสสชลบุรีและเคยลงสสหลายสมัยในพื้นที่อำเภอพนัสนิคมและอำเภอเกาะจันทร์มาตลอด งานนี้ถือว่าเป็นศึกสามเศร้าต้องลุ้นด้วยใจระทึกว่าใครจะเข้าสู่สภาเพราะฐานคะแนนดีทั้งหมดส่วนพรรคก้าวไกลยังไม่เคาะตัว เขตเลือกตั้งที่ห้าพื้นที่ส่วนใหญ่อำเภอบ่อทองอำเภอหนองใหญ่และอำเภอบ้านบึงบางส่วน พรรคเพื่อไทยครั้งแรกจะส่งสสต้นนายสรวุฒิเนื่องจำนงสสชลบุรีลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าเจอบารมีของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้เป็นผู้จัดทัพสสพื้นที่ภาคตะวันออกทำให้ดิ้นไม่หลุดต้องอยู่กับบิ๊กป้อมต่อไป ส่งผลให้พรรคเพื่อไทยจะต้องวางตัวผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่ และเป็นเรื่องที่น่าคิดในการปรากฏตัวของสสต้นในพื้นที่เลือกตั้ง มักจะพาสสนิ่มนายสุรสิทธิ์ นิธิวุฒิวรลักษณ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งสนิทสนมกับบ้านใหญ่ รวมทั้งนายบรรจบสิงโตทอง และลูกสาวน้องเนย ซินยอริต้า หรือลลิตาสิงโตทอง ซึ่งสนิทสนมกับกลุ่มบ้านใหญ่ โดยเฉพาะกับนายวิทยาคุณปลื้ม นายกอบจ.ชลบุรี ลงพื้นที่หาเสียงร่วมกันมาตลอด ทำให้มองว่าสนามนี้พรรคเพื่อไทยจะลดกำลังลง เพื่อเปิดทางให้กับสสต้น ซึ่งจะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคพลังประชารัฐ โดยจะแข่งกับสสเป้านายจิรวุฒิสิงโตทอง นายกสมาคมกลุ่มอาชีพการเกษตรชลบุรี จะลงในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ต้องการที่จะลบรอยแค้นเก่า เพราะพ่ายแพ้มาแล้วถึงสามครั้ง ครั้งนี้ต้องเทหมดหน้าตัก หากสสเป้าได้รับชัยชนะ ถือว่าลบรอยแค้นเก่าได้อย่างสนิทใจ ทำให้สนามนี้ต้องสู้กันอย่างดุเดือด และชิงไหวชิงพริบกันน่าดู เพราะสสต้นกลยุทธ์ดี แต่ครั้งนี้แรงสนับสนุนของพรรครวมไทยสร้างชาติ กับสสเป้ามาแรง เมื่อพญาช้างสารชนหญ้าแพรกก็แหลกลาน ส่วนพรรคก้าวไกลจะส่งนางสาวนภัสวรรณ มณีรัตน์โรจน์ ลูกสาวสจคี นายอุทัยมณีรัตน์โรจน์ อดีตสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรี คนดังในพื้นที่อำเภอบ้านบึงที่หลงไหลในมนต์การเมือง แต่ไปไม่ถึงฝั่ง ถูกมือดีปลิดชีวิตไปเสียก่อน อย่างไรก็ตาม ลูกสาว นางสาวนภัสวรรณจะเล่นศึกการเมืองครั้งนี้แทนผู้เป็นพ่อสจคี ศึกเลือกตั้งสสชลบุรีครั้งนี้ หากมองไปแล้วจะเป็นการกลำศึกระหว่างบ้านใหญ่ ซึ่งมีนายสนธยาคุณปลื้ม เป็นแกนนำหลักในการวางตัวผู้สมัคร กับกลุ่มพลังเฮงนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อวัดบารมีทางการเมือง หากรัฐมนตรีเฮงหลุดเข้าไปเป็นสสได้ บารมีการเมืองของบ้านใหญ่ต้องลดลงอย่างแน่นอน